ผู้จัดการจากบริษัท ยู พี เอ็ม ไอ ลาน่า แมกนีเซียม แมกนีเซียม
Our first winner for Best Outside
ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันนะครับ
สปอนเซอร์นะครับ
Hitter
ครับ
from Team China, number twenty-three, Wu
หัวเสายอดเยี่ยมครับ
ครับ
Mengjie.
กับหัวเสายอดเยี่ยมสองตำแหน่ง เป็นหูเมืองเจีย
And from Thailand, number
และก็ของไทยครับ
ชัชชุอรโมกศรีครับ
nineteen, Chatchu-on Moksri.
มาสองรางวัลมี ชัชชุอรโมกศรีซึ่งก็สมราคาเลยครับสมตำแหน่งแล้วก็ หูเมืองเจียหมายเลขยี่สิบสามนะครับตัวตีหัวเสาของจีน
ครับ
สองรางวัลแรกนี่เป็นทีมที่ได้รองแชมป์และอันดับสามนะครับ
Ladies and gentlemen, once again,
ครับ นี่เป็นตัวตีบอลหัวเสายอดเยี่ยมนะ
your best outside hitters from China, Wu Mengjie, and from Thailand, Chatchu-on Moksri.
ครับ หูเมืองเจียของจีนและชัชชุอรโมกศรีของไทย รับรางวัลนี้ไปครับ
Our first winner for the best middle blocker
คน แรกครับบล็อกยอดเยี่ยม
from Japan, number fifteen, Hiroyo Yamanaka.
จากญี่ปุ่นครับ เยามานากะครับ เยามานากะหมายเลขสิบห้านะครับ
And from China,
นี่ครับฮิโรโยะยามานากะ
อีก
ก็ยอดเยี่ยมทั้ง การเล่นบอลสั้นและการขึ้นบล็อกนะครับ
ครับ
From China, number sixteen, Wu
และอีกรางวัลหนึ่งเป็นของ จีนครับ
ครับ
Mingyuan.
หูมิงหยวนครับ
หมายเลขสิบหกครับคุณมิงหยวน
ผู้เล่นหมายเลขสิบหก
ก็ตัวตีบอลเร็วทั้งคู่นะครับแล้วก็บล็อกกลางด้วย
ครับ
จริงๆหัตถยาบำรุงสุขก็น่าจะ ได้อันดับสา
Ladies and gentlemen, once again, your best middle blockers from Japan, Hiroyo Yamanaka, and from China,
ม ไม่ได้เข้าข้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับหัตถ ยา
ถ้าหลุดขึ้นมาชิงเนี่ยมีโอกาสได้รับรางวัลนะครับ
Wu Mingyuan.
ครับ
นี่เป็นมิสเตอร์ริกกี้พาโลนะ ครับจาก
Our best libero from Team
สมาคมวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ครับ
Japan, number seventeen, Rena Mitsutsugi.
อืม แน่นอนครับ มิซูซูกิ หมายเลขสิบเจ็ด ก็ถือว่าป้องกันตำแหน่งของตัวเองได้ด้วยเพราะว่าเมื่อสี่ปีก่อนที่นครราชสีมา เรนะมิซูซูกิก็เป็นเจ้าของ
Congratulations once again, our best libero from Japan, Rena Mitsutsugi.
ตำแหน่งนี้นะครับ
ไม่มีใครเด่นเท่า ยกเว้นสองผู้เล่นของไทย
ครับ
ยี นุชแป้นน้อย
Moving on to the best setter award.
กับสุภัตราไพโรจน์
ในสายตากองเชียร์
ตัวเซตยอดเยี่ยมครับ
ลุ้นกันว่า เป็นใครครับหนึ่ง ในสาม
Your best setter
อันดับหนึ่งสองสาม
from Team
จาก ประเทศไทยครับโอ้โห
Thailand, number three, Pornpun Guedphan.
เป็นพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ เป็นมือเซ็ตยอดเยี่ยมของ เอ วี ซี เอ วี ซี ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ รับรางวัลจากมิสเตอร์เดวิดโอซิโด
Once again, your best setter from Thailand, Pornpun Guedpard.
Marketing Executive จาก มิกาซ่าซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์นะครับ เป็นลูกวอลเลย์บอลครับ เมื่อก่อนก็มีลูกบอลด้วยนะ
ก็
หรือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะยัง
ครับ
มีอยู่
Moving on to the Best Opposite Hitter Award, and to present six.
หัวเสาหลังยอดเยี่ยมครับ
หัวเสาหลังยอดเยี่ยมนี่มีรางวัลเดียวนะครับ
ครับ
Our best opposite hitter from Team
รับจากมิสเตอร์คิงกอลโฟ
China, number twenty-one, Zhou Yetong.
จีน ยี่สิบเอ็ด โจเยอถงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรางวัลสุดท้ายรางวัลเรียกว่ารางวัลเป็นนางเอกเลยนะครับ
ครับ นี่มาเด่นมากๆวัน ที่เจอกับทีมชาติไทยนะ
Once again, your best opposite hitter from China, Zhou Yetong.
ครับสำหรับโจเยอร์ถง
โจเยอถงครับรับรางวัลไปแล้วก็ รางวัลสุดท้ายนี่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี อ่าเราแต่ตลอดทัวร์นาเมนต์นี่
ครับ
Corporation.
โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมสมราคาครับตำแหน่งไหนก็ได้นะครับจะเป็นเซตยอดเยี่ยม
หรือว่าจะเป็น เอ็ม วี พี นะฮะ
ครับเดี๋ยวดูครับ
Ladies and gentlemen, your M V P from Team
ทีม แชมป์ครับ
Japan, number one, Mika Shibata.
มือเซตหัวหน้าทีมนะครับมิกะชิบะตะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร
คราวที่แล้วที่นครราชสีมาทีมไทย
Once again, your most valuable player from Japan, Mika Shibata.
ก็ได้สองรางวัลนะครับเป็น อัชรพรคงยศกับพิมพิชยาโคกรำนะครับครั้งนี้ก็ได้สองรางวัลเป็นชัชชุอรโมกศรีกับมายืนเทียบกันแล้วลิเบโร่ไม่ได้ตัวเล็กเลยนะครับมิซูซุกิแต่ว่าส่วนสูงจริงๆ
ครับ <laughs>
Ladies and gentlemen, and now we move on to the team awards, starting with our bronze medalists,
ก็จะมอบรางวัลในประเภททีมนะครับ
Thailand.
อันดับที่สามครับ
Number two, Piyalin Panoy.
เป็นทีมชาติไทยนะครับ
Number three, Pornpun Guedpard. Number eight, Wacharian Wanja. Number nine, Charason Bunnasak.
ก็แนะนำ
ประกาศรายชื่อเลยนะครับแนะนำรายชื่อครับ
ครับทุกคนเลยฮะ
Number twelve, Hataya Bamrungsuk.
เหรียญทองแดงครับ
Number fourteen, Supattra Choilin. Number sixteen, Chachuon Moksri. Number twenty, Supatra Pairoj. Number twenty-one,
นี่ครับผู้เล่นของไทยนะครับ
Tanacha Sukson.
ที่
Number twenty-three, Sirima Hanakich.
ลงสนามทำการแข่งขันในรายการนี้ทุกคนครับได้รับการประกาศชื่อ
Number twenty-four, Tichakon Bunlem.
ทั้งหมดนะครับ
Number twenty-five, Sasipakron Jan
ทั้งพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ปีนุชแป้นน้อย วชยานวลแจ่ม จรพรบรรดาศักดิ์ คัทรีปิ่นสุวรรณ หัตถยาบำรุงสุข สุทัตตาเชียวริม พิมพิชยากกรำ ชัชวรโมกศรี สุภัตราไพโรจน์
Now to present the trophy, we have Miz Maxine Loyola, Assistant Vice President and Head of P L D T Home Public Relations,
ธน ชาสุขสด สิริมามนกิจพิชากรบุญเลิศ และก็ศศิประพร จันทวิสุทธิ์
ก็เป็น
and His Excellency
เหรียญทองแดงหรือว่า
Tul Kraiposan, Thailand Ambassador to the Philippines.
อันดับสามครั้งที่สี่ของทีมไทยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ มีถ้วยรางวัลมี trophy ให้ด้วยสำหรับอันดับสามหัวหน้าทีมมาครับพรพันธ์
มี จากสถานทูตไทยนะครับตุลไตรสุรัตน์นะครับ มาร่วมในพิธีมอบใน การมอบให้กับทีมอันดับที่สามของการแข่งขัน เอ วี ซี Cup สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ด้วยครับ
Congratulations once again, Thailand.
ร่วมกับ คุณแม็กซินโลโยรานะครับ จากบริษัท พี แอล ดี ที Home Public Relation ของฟิลิปปินส์ครับ
Now we move on to our silver medalists, our second placers, China. Number one, Li Xuemeng. Number four, Wang.